เอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เอกเร็วสิ
โอ้ย รอกันด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้าจังเลยอ่ะบอกให้ปลุกให้ปลุกก็ไม่เชื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ปลุกทันที่ไหนอ่ะ
โอ้ยป่านนี้ข้ามถนนกันไปหมดแล้วละมั้งเอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห เด็กๆออกไปโรงเรียนกันเต็มเลยพี่ฝน
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเร็วเข้าค่ะพวกเราจะต้องรีบไปโรงเรียนเร็วเข้าครูค่ะ
เฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนๆกับครูเขาไปทางไปโรงเรียนกันหมดแล้วอ่ะ
้ย หลบเลยครับ หลบเลยครับ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยมาสายจนได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าโรงเรียนสายแน่เลยพวกเราเฮ้ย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 
หลบหน่อยนักเรียน หลบหน่อยนักเรียน
เฮ้ยเฮ้ยดีนะไม่เกิดอุบัติเหตุอ่ะ
โอ้โห วันนี้เขารีบวิ่งจ้ำอ้าวกันใหญ่เลยพี่ฝน
อืมสงสัยไปโรงเรียนสายกันแล้วล่ะมั้งพี่สาวคนสวยระวัง
หืม เกือบโดนชนอีกแล้วว่ะ
โอ้ยไม่ชนหรอกนะฉันจะเดินข้ามถนนวันนี้ไม่มีอุบัติเหตุอะไรหรอกนะ
บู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 
เป็นห่วงกันไปได้
หลบหน่อยทุกคน หลบหน่อย
โอ้ย นึกว่าจะมีอุบัติเหตุซะแล้ว
อืม
วุ่นวายทุกวันเลย
พักนี้มีแต่เรื่องนะเนี่ย
เฮ้ย หมดแล้วละมั้งป่านนี้เข้าโรงเรียนกันไปหมดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงไม่รู้ขับมาอีกแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะพี่เอก เฮ้ย
เป็นอะไรอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
น่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะ
น่าเบื่อเรื่องอะไรอ่ะ
พวกพี่ฝนนะเป็นแต่ตำรวจอะใส่แต่ชุดตำรวจอะมันน่าเบื่อ
เราจะใส่ชุดอะไรอ่ะ ใส่ชุดทหารไหม
เฮ้ยอยากใส่ชุดสวยๆกับเขามั่งอะเจ๊ระวังนะคะข้ามถนนให้มันดีๆหน่อยเออนะรู้แล้วแล้วเมื่อกี้บ่นอะไรหรอ อืมก็เบื่อนะสิคะฉันน่ะใส่แต่ชุดตำรวจมาตลอดน่าเบื่อแล้วอ่ะอยากเปลี่ยนชุดมั่งอ่ะ
ใส่ชุดอะไรก็เบื่อหมดแล้วพี่ฝนน่ะ
โอ้โหแม่ปุ๊กปิ๊กนี่ล่ะก็ผู้หญิงเขาก็อยากสวยมั่งเซ อืมใช่อยากสวยกับเขามั่งอ่ะงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเธอนะทำความดีเยอะมากเลยฉันจะให้รางวัลจริงเหรอ
ฮะ รางวัล
รางวัลอะไรเหรอคะเอออุบอิบไว้ก่อนว่าแต่เธอมีเพื่อนหรือเปล่าล่ะ มีค่ะเพื่อนเยอะเลย งั้นเอาเป็นว่าเธอพาเพื่อนของเธอไปนะไปด้วยหลายๆคนเลยไปกับฉันฉันอยากมีเพื่อนมั่งอ่ะฉันไม่มีเพื่อน
โอ้โห ดูท่าทางจะลางไม่ค่อยดีนะพี่ฝนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะพาเพื่อนพี่ฝนไปทำอะไรหรอเอานะ ฉันไม่พาไปต้มยำหรอกนะ
นั่นไง ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่
เออไปชวนมาให้เยอะๆก็แล้วกันฉันอยากมีเพื่อนมั่งอ่ะทุกคนวิ่งผ่านฉันกันไปทุกวันไม่มีใครจอดรอฉันมั่งเลยอ่ะมีแต่เธอสองคนแค่นั้นเอง
อ๋อ ก็ผมต้องมาโบกรถนี่นะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันจะชวนเพื่อนให้ได้เยอะๆก็แล้วกันนะแม่ขอบใจถูกใจจุงเบย
เอาแล้วโบ้ ท่าทางจะเกิดเรื่องแล้วงานนี้
ไม่มีเรื่องหรอกมั้งพี่เอกรีบไปกันดีกว่าเผื่อว่าเจ๊แกจะใจดีให้ของแถมของฟรีอะไรอะ
ที่แน่ๆแล้วก็เอาปลาทูมาให้ปุ๊กปิ๊กกินก่อนได้แล้วมันสายแล้วเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กยังไม่ได้กินข้าวเหรอ
ก็พี่ฝนจับขึ้นมาจากที่นอนแล้ววิ่งมาเลยนี่นะ
เออใช่แฮะนี่ไงเพื่อนในชั้นเรียนโอ้โหเพื่อนเธอนี่เยอะจริงๆเลยนะ
เอาเข้ามาทำอะไรกันครับ
คือว่าวันนี้พวกเราขออนุญาตหน่อยนะคะเจ๊เขาอยากมีเพื่อนนะคะ
ฮะอยากมีเพื่อนเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะขอไปสักประมาณ สี่ห้า คนนะคะคุณครู
อ๋อเอาเอางั้นก็ได้
เออในห้องเรียนมีใครจะไปกับเราบ้างไปไหนกันเหรอยังไม่รู้เลยค่ะงั้นฉันไปด้วยก็ได้ เฮ้ยหัวหน้ารัตนาไปด้วยเฉย
โห ปกติเจ๊ต้องนั่งเรียนนี่นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยฉันก็อยากออกไปเที่ยวนอกโรงเรียนบ้างนะสิ เธอไปกับฉันไหม ไปก็ไปแต่ฉันยังทำการบ้านไม่เสร็จเลยนะ คุณครูขาคนนี้ยังทำการบ้านไม่เสร็จอะค่ะ
เหรอเอาไม่เป็นไรไปก่อนก็ไปนะ
งั้นเดี๋ยวกลับมาส่งนะคะ
เออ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 
ยองฮีมากับฉันแล้ว
หา
ไปกับฉันเถอะนาไม่ต้องหาเหอะอะไรมากหรอก
โธ่ฉันเพิ่งจะแอบนอนได้เมื่อกี้นี่เอง
มามิจังไปกับฉันหน่อยสิอ๋อได้เลยไปสิไปไหนกันหรอ มาเร็วพวกเราเจ๊ เออคือว่าชวนคนนี้ไปด้วยได้หรือเปล่า
ฮะอะไรครับ
<laughs> ถ้าไม่ชวนคนนี้ไปฉันไม่ไปนะ
เอาไปก็ไปครับ
เออคือว่าคุณคะเขาจะพาพวกเราไปไหนก็ไม่รู้นะคะ
ไม่เป็นไรมีหัวหน้าห้องไปผมก็อุ่นใจแล้วครับ
โอ้ยปลื้มจุงเบย
เฮ้ยเบื่อคู่นี้ชะมัด
<laughs> ผอคะผอผอ
วันนี้กินอะไรดีเนาะ
ผอคะเดี๋ยวพวกเราเลี้ยงข้าวกันแล้วกันค่ะ
ฮะอะไรเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าว
คือว่าผอเดี๋ยวพวกเราจะออกไปข้างนอกกันหน่อยนะคะเดี๋ยวหนูเลี้ยงข้าวนะคะ
เลี้ยงข้าวทำไมอะครับ
เออเจ๊เจ๊เขาจะพาไปข้างนอกนะคะ
หืม
แต่ว่าผอต้องไปด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวคุณครูคนอื่นเขาจะว่าเอา
เอางั้นเหรอให้ไปก็ไปอันนี้จะจับผอทำอะไรเนี่ย
เออต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยไหมคะเจ๊เปลี่ยนสิจ๊ะเปลี่ยนให้เป็นสีชมพูให้หมดเลยนะ
เฮ้อมาเปลี่ยนเป็นสีชมพูทำไมอ่ะ
หุยเข้าทางเลยอะพี่ฝนอยากใส่ชุดสีชมพูมาตั้งนานแล้วอะพักนี้ใส่แต่ชุดตำรวจไม่ค่อยได้ใส่ชุดอื่นเลยอะ
นั่นไงมาแล้ว
<laughs> โอ้โห แต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเลยพี่เอกยิ้มหน่อยสิ
ก็ยิ้มอยู่เนี่ย
งั้นทำอะไรต่อคะเจ๊อ๋อเธอก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยสิเธอยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
เอาปะโท
งั้นเอาเป็นว่าพวกเรารีบกลับบ้านกันดีกว่านะพี่เอกนะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อน
เปลี่ยนก็เปลี่ยนเออ
พี่เอกจะใส่ชุดอะไรอ่ะ
นั่นนะดินึกไม่ออกอ่ะเดี๋ยวไปรื้อดูเอาแล้วกัน
แต่ว่าเพื่อนทุกคนนี้แต่งตัวกันสวยสีชมพูจัดเต็มกันมาเลยอ่ะโดยเฉพาะผอดูดิ
อืม
ผอใส่ชุดสีชมพูผมสีชมพูแป๋นแหลนเลยอ่ะ
ก็พี่ฝนไปย้อมให้เขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผอเขา request เอง
รีเครื่อง request
เขาอยากเปลี่ยนเป็นสีชมพูเองพี่ฝนไม่ได้เปลี่ยนเขาสักหน่อย
ไม่น่าจะใช่นะ
ใช่สิดูสิไม่งั้นคนอื่นเขาจะเปลี่ยนสีผมไปแล้วสิมีผอ.คนเดียวอ่ะเปลี่ยนเป็นสีชมพู
เออโลกนี้มันช่างสดใสจริงๆเลย
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนรอที่นี่นะคะขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนี่เธอรอฉันด้วยเซ เฮ้ยรอเราด้วยรอเราด้วยรอฉันด้วย
โอ้โห อะไรกันเนี่ยทำไมต้องวิ่งกันมาทีละคนสองคนปุ๊กปิ๊กหิวแล้วนะ
เออหน้าปกปิ๊กแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นสีชมพูแป๊บหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวฉันพาไปกินข้าว
โอ้โหอีกชั่วโมงนึงแง่เลย
เอาเป็นว่าใส่ชุดไหนดีนะคนอื่นใส่แต่ชุดสวยๆกันไปหมดแล้วอ่ะ ปุ๊กปิ๊กฉันใส่ชุดนี้ได้เปล่า
โอ้โห นี่จะไปงานอะไรเนี่ย
งานเลี้ยงเต้นรำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วยก็แล้วกัน
จัดเต็มมาเลยนะ
สวยเปล่าล่ะ
สวยแล้วเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยปลาทูอ่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเอ้าพี่เอก
ฮะ
ไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ
อ้าวก็พี่ฝนบอกให้รอนี่แป๊บนึง
โธ่เอ้ยคนอื่นเขาเปลี่ยนกันหมดแล้วพี่เอกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยสิ
อืมเปลี่ยนก็เปลี่ยนต้องสีชมพูด้วยเหรอ
สีชมพูเดี๋ยวรอตรงนี้นะ
แย่
เร็วๆเข้า
แย่แล้วสีชมพูมีที่ไหนอ่ะ ทำไงดีเนี่ย
ใส่ชุดนั้นน่ะชุดนั้นน่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู
เฮ้ยชุดสีชมพูเหรอก็มีแค่ชุดสูทชุดเดียวที่เป็นสีชมพูนี่นา เฮ้ยยังอยู่เปล่านะตั้งแต่ไปเป็นคุณครูก็ไม่ได้ใส่อีกเลยนี่นา
ใส่หรือยัง
นี่ไงชุดนี้แหละเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งได้ละ
นี่เธอฉันว่าฉันรอนานมากแล้วเนี่ยฉันหิวข้าว
มาแล้วจ้า
มายังอ่ะ
มาแล้วสีชมพู
โอ้โห อุ๊ยเธอดูสิเขาหล่อจุงเบยนะ
อือหือ
อุ๊ยหล่อจุงเบยไม่เคยเห็นใครหล่อขนาดนี้มาก่อน
ขอได้ไหมจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวยองฮีเธอเธอมองอะไรอยู่อะยองฮี
ก็มองดิของดีๆก็ต้องมองกันดิ
มองอะไรอะ
ไม่มีอะไรสักหน่อยเนาะ
โอ้โหดูสายตาซะก่อนเออนี่เธอพวกเราไม่ต้องพูดมากกันแล้วเจ๊เจ๊จะพาไปไหนเหรออ๋อฉันลืมไปเดี๋ยวฉันจะพาไปสถานที่แห่งหนึ่งที่นี่เลยนี่เลยนี่เลยใส่ไอดีนี้เข้าไปนะรับรองถูกใจแน่นอน
ทำไมพี่เอกรู้สึกแปลก
เดี๋ยวนะมันไม่ได้ไกลเลยอ่ะ มันใกล้นิดเดียวงั้นเอาเป็นว่าพวกเราวิ่งไปก็แล้วกัน
ๆเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็น่าจะเจอแล้วอย่างนี้
โอ้ยอยากจะบอกว่าคุณคนนี้พอใส่ชุดสีชมพูแล้วหล่อจังเลยนะคะ
ขอบคุณครับ โหมากันเต็มเลยนั่นอะไรอ่ะพี่ฝน
ไม่รู้สิแต่ว่ามันเป็นสีชมพูอ้าวเจ๊ วันนี้ไม่กลับบ้านก่อนเหรอคะอ๋อวันนี้ฉันยังยังไม่กลับบ้านหรอกนะเพราะว่าเออที่บ้านน้ำท่วมน่ะ
บ้านน้ำท่วมอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวบ้านน้ำท่วมหรือว่า หรือว่าเจ๊กจะมาจากสถานที่แห่งนั้นหรือเปล่า
แห่งไหนอ่ะ
ท้องทะเลไง
อืมน่าจะบ้านอยู่ติดทะเลละมั้งโอ้โหรั้วยังเป็นสีชมพู
อุ้ยเจ๊ ว่าไงสวยหรือเปล่าชอบใจไหมอุ้ยมีหน้าล่ะถึงให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นสีชมพูอะ
เดี๋ยวนี่บ้านหรือตู้ปลาทอง
เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่เอกเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็นเหมือนบ้านตุ๊กตา
ก็นั่นไงพี่เอกบอกอยู่ว่าบ้านหรือตู้ปลาทองทำไมเป็นกระจกใสอยู่ด้านหน้าอย่างเดียวอ่ะ
มันไม่ใช่ตู้ปลาทอง มันเป็นบ้านตุ๊กตา
พี่เอกไม่เคยเล่นหรอกไอ้บ้านตุ๊กตาอะไรเนี่ย
เฮ้ยบ้านบาร์บี้
บ
โอ้ยเธอทายกันเก่งจังเลยนะบ้านบาร์บี้ใช่แล้วละจ้าอุ้ยโอ้
ู
my god
อ๋อหอสีชมพูไปหมดเลยพี่ฝน
สวยมากเลยอ่ะมีดอกไม้มีอาหารไว้รอพวกเราปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวนายกินข้าวที่นี่กันแล้วกันนะ
ฮะ โหอะไรเนี่ย
โอ้ยอาหารน่าจะอร่อยมากๆแน่ๆเลยมีตู้เย็นข้างในมีที่นั่งโอ้มีส้มให้เรากินด้วยอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กเป็นแมวปุ๊กปิ๊กไม่กินส้ม
งั้นเชิญทุกคนนั่งกันได้เลยนะคะปุ๊กปิ๊กนายก็หัดกินส้มซะมั่งสิส้มมีประโยชน์นะ
แมว แมวที่ไหนกินส้มโอ้ยโอ้โห
เดี๋ยว
ทำไมพอกระแทกผมอย่างเงี้ยแมวไม่ยอมมันเนี่ย ปิวเลยอ่ะ
แม่พูดมากจริงๆงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่าปุ๊กปิ๊ก ทุกคนจะตามมาก็ตามมานะ
เอ้า แล้วตกลงฉันจะได้กินเปล่าเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยกินก็แล้วกันฉันกำลังตื่นเต้นขึ้นไปดูข้างบนก่อนดีกว่า
ตื่นต้องตื่นเต้นอะไรกันอ่ะ
โอ้ ดูดิ
โอ้โหโปเนียน
ไม่ใช่เปียโน
ฮะ <laughs>
บ้านสวยมาก วิที่นอนก็หรู
เอาแล้วโยนแมวลงจากพื้นเฉยเลย
ฉันกำลังจะกระโดดขึ้นไปนอนบนที่นอนไง
เขาห้ามกระโดดเล่นบนที่นอน
นี่ไงเดี๋ยวฉันจะลงไปนอนโอ้โหสบายมากเลยเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
อืม
เฮ้ยสบาย
แล้วก็ปล่อยแมวลงไปอยู่บนพื้นตัวเดียวเฉย
แล้วลงไปทำไมอ่ะ
ก็โยนทำไมอ่ะก็กระเด็นลงมาเลยเนี่ย
ไม่ได้ยอฉันแค่วางเบาๆขึ้นมาได้แล้วมานี่มา มานี่เร็วโอ้ยมีตู้เสื้อผ้าขอเปิดหน่อยชิโอ้ตู้เสื้อผ้าอย่างใหญ่ไปไหนอีกแล้วปุ๊กปิ๊ก
ตอนบ่ายท่าทางจะร้อนน่าดูเลยนะเนี่ย
ร้อนหนอทำไมอ่ะ
แดดส่องขนาดนี้มีแต่กระจกอ่ะ
คงไม่หรอกมั้งเดี๋ยวเขาก็เปิดแอร์ไง
เฮ้ย
อุ้ยเปียโนใหญ่
ยังมีชั้นบนอีกเหรอ
ชั้นบนเหรอเออใช่แฮะ
อืม ทำไมทุกคนไม่ตามเราขึ้นมา
เขาอาจจะไปดูอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ว้าว บ้านตุ๊กตาชัดๆ
เราจะมีเตียงนอนเยอะไปไหมอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าฉันชอบนะป่านนี้พี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นอนทุกชั้นเลย
พี่เอก อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหน้านี่ไงมาดูรถจอดอยู่เนี่ยสองคัน
มีรถด้วยเหรอ
น่ะจอดอยู่ตรงเนี้ยมาดูดิ
เออมีรถให้เราด้วยแฮะเฮ้ยดีจุงเบย
โอ้ยผอก็อยากออกมาด้วยนะอยู่ข้างในอึดอัดอะร้อนร้อนร้อน
โอ้โหบ้านหลังนี้หรูหรามากเลยมีแต่สีชมพูฉันชอบเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวฉันให้เจ้าคุณแม่สร้างบ้านหลังสีชมพูให้ฉันมั่งดีกว่า
โอ้โหเจ๊
โอ้โหหัวหน้ารวยมากเลยนะเนี่ยหุยบ้านสวยมากเลยอะฉันขอมาอยู่ด้วยสิ
ฉันก็อยากมาอยู่ด้วยเหมือนกันนะ ช่วงนี้จะต้องเก็บตัวเตรียมไปถ่ายหนังแล้วอ่ะ
ได้เลยทุกคนยองฮีอยู่ได้กันหมดทุกคนเลยอะเพราะว่าบ้านอะหลังใหญ่มากๆเลยนะ เดี๋ยวขอบินดูหน่อยก็แล้วกัน โอ้โหยบ้านอย่างสวยเลยอะปุ๊กปิ๊ก
อืม แต่ร้อนไปหน่อยนะตรงเนี้ย
ไม่ร้อนหรอกนะโอ้ยสวยมากเลย อุ้ยต้องขอบคุณเจมากๆเลยนะเนี่ยถ้าไม่ได้เจเนี่ยพวกเราคงไม่มีบ้านแน่นอนเลยอะหรูๆสวยๆสีชมพูแบบเนี้ยนะ
อืม เอาโอเคแล้วล่ะมั้ง แต่ว่า
<laughs>
เมื่อไหร่ฉันจะได้กินปลาทูสักที เดินล่อนไปล่อนมาอยู่นั่นแหละ
บ่นชะมัดเลยอะปุ๊กปิ๊ก